สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเรามากันที่วัดมังกรนะครับ อันนี้เป็น วิดีโอบันทึกการเดินทางของวันที่ 11 นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ ก็ เวลาก็ประมาณสัก 11 โมงนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาวัดมังกรนะครับ ก็จะมา ไหว้ พระ นะครับ ก็ เลยมาถ่าย งานแก้ปีชงกันด้วยนะครับ ก็วัดมังกรตอนนี้นะครับ จะมีทางเข้า 2 ทางครับ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้กับทาง เข้าศูนย์การค้าเสือป่านะครับ กับอีกทางนึงก็คือด้านหน้าวัดมังกรเลยครับ ด้านหน้าประตูใหญ่เลยนะครับ ก็ปกติเนี่ยประตูใหญ่เนี่ยเขาก็จะปิดนะครับ ก็จะให้เหลือแต่ประตูนี้นะ ก็วันนี้ที่ผมไปเนี่ยก็คือเขาเปิดทั้งประตูใหญ่และก็ประตู นี้ด้วยนะฮะก็คือผมขอเรียกว่าเป็นประตูเล็กนะที่ประตูที่ผมกำลังจะเข้านี่คือเป็นประตูเล็กนะ ก็ ปกติเนี่ยเขาก็เรียก ปกติเขาก็จะเปิดแต่ประตูเล็กนะก็จะปิดประตูใหญ่นะเพราะว่ากำลังซ่อมแซมกันอยู่นะ ก็ด้านในของวัดมังกรวันนี้เราไม่ได้เข้าไปเลยนะเพราะว่า คนหนาแน่นนะฮะก็ไหว้แต่ข้างนอกพอนะฮะเข้าไปไม่ไหวจริงๆนะก็ เข้าไปถ่ายให้ดูนะครับว่า พอท่านเข้ามาทางประตูเล็กนะครับ การแก้ปีชงจะอยู่ซ้ายมือของท่านตรงนี้เลยนะครับเนี่ยประตู สีแดงตรงนี้ครับทางเข้านะครับก็มี แก้ปีชงนะฮะ กับ ไหว้เสริมดวงนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นเสริมดวงเป็น ลูกศรสีฟ้านะครับส่วนแก้ปีชงจะเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะโหบริเวณเข้าไปไม่ไหวเลยนะฮะเข้าไปไม่ไหวแล้วนะท่านดูนะครับบริเวณคนมากันเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็เข้าไปนะก็ ไม่แน่ใจว่าทางด้านประตูหน้าเนี่ยเดินเข้ามาตรงนี้จะหนาแน่นขนาดไหนนะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปที่ทางประตูหน้าเลย นะเข้าแต่ประตูหลังพอเจอคนปุ๊บเนี่ยก็ไม่ไหวนะ หนีดีกว่าก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะครับก็คร่าวๆนะครับว่าปีนี้ใครจะไปแก้ปีชงก็ อาจจะต้องมาหลังตรุษจีนหน่อยนะ คนน่าจะได้น้อยลงนิดนึงนะเพราะตอนนี้กำลังหนาแน่นเลยนะ โอเคตอนแรกก็ว่าจะสวนเข้าไปแล้วด้วยเพราะเลยว่าคนที่ย้อนเข้ามาตรงนี้เยอะมากมายนะโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับผมโอเควันนี้นะครับก็ แค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แล้วตัดภาพมาให้ดูอีกนิดนึงนะครับนี่เป็นประตูหน้านะครับเนี่ยครับก็คนก็เข้าไปทางด้านนี้แล้วก็ไปออกทางประตูเล็กตรงนั้นนะก็เลยแนะนำว่าให้ไปเข้าทางประตูเล็กซะดีกว่านะจะได้ไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมานะครับโอเคครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ